จริงๆบัตรเครดิตเนี่ยมันทำให้เราเกิดความสะดวกสบายสำคัญก็คือว่า ตัวผู้ถือบัตรเองเนี่ยต้องมีวินัยแล้วก็มีสติทุกครั้งในการที่จะที่จะใช้ใช้จ่าย สวัสดีค่ะ ปราณยานิฐานานนท์นะคะ ผู้บริหารสูงสุดสายงานการตลาดบัตรเครดิต บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือ เค ที ซี ค่ะ ต้องบอกว่าครึ่งปีแรกเนี่ยอุตสาหกรรมการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตเนี่ยของอุตสาหกรรมเนี่ยก็โตอยู่ที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะของ เค ที ซี เองเนี่ยในครึ่งปีแรกเราเติบโตอยู่ที่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ จริงๆตั้งแต่ต้นปีเราเรามองว่าปีนี้เป็นเป็นปีที่เราตั้งเป้าไว้ไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยการท่องเที่ยวที่กำลังกลับมาการการท่องเที่ยวกลับมามีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นแปลว่าคนมีงานทำมากขึ้นมีรายได้สูงขึ้นเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายเนี่ยก็น่าจะกลับมาดีเรายังเชื่อว่าเรายังเติบโตได้มากกว่าปีที่แล้วอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยทั้งอุตสาหกรรมเนี่ยมีบัตรเครดิตน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ล้านใบนะคะ เค ที ซี เนี่ยเรามีบัตรเครดิตปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สองจุดหก ล้านใบ ยอดการใช้จ่ายของ เค ที ซี เนี่ยถึงสิ้นปีเราประเมินว่าน่าจะอยู่แถวๆประมาณ สองแสนห้าหมื่น ล้าน เราไม่ได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจแต่เราคิดว่าเรามีหน้าที่ในการที่ดูแลลูกค้าเราบริหารพอร์ตลูกค้าเราให้ดีที่สุดเราถือว่าเรามีหนี้เสียเนี่ย ค่อนข้างค่อนข้างน้อยต่ำกว่าตลาดนะคะอันนั้นคือเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะดูแลสมาชิกของเรา บัตรเครดิตเกิดขึ้นมาในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ตอนนั้นจริงๆเนี่ยบัตรใบแรกที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ออกโดยธนาคารพาณิชย์ในเมืองไทย ถ้ารุ่นนั้นคงจำได้กับบัตร Diners นะคะ Diners Club นะคะอันนั้นก็น่าจะเป็นบัตรเครดิตใบแรกที่เข้ามาในเมืองไทย จริงๆ เค ที ซี เองเนี่ยเราก็สมัยก่อนเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของธนาคารกรุงไทยเป็นแผนกบัตรเครดิตนะคะเราก็เพิ่งเริ่มที่จะมาจัดตั้งเป็นนิติบุคคล แล้วก็เพิ่งจะ เข้ามาตลาดหลักทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะอันนั้นก็คือเป็นที่มาที่ไป จริงๆธุรกิจบัตรเครดิตเนี่ยคือมันคือ payment มันคือเครื่องมือทางการเงินอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้เกิดลูกค้ามีความสะดวกสบายเป็น payment tool นะคะเป็นเครื่องมือทางการเงิน ถ้าในอดีตเนี่ยเราสามารถใช้เงินสดใช้การแลกเปลี่ยนสินค้ากันกันด้วยซ้ำไป ปัจจุบันก็จะมีเรื่องของการใช้ บัตรเครดิตมันจะมีเริ่มเริ่มที่จะหลากหลายมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวคิดเนี่ยเราคิดว่ามันมันเป็นตัวช่วยในการในการใช้จ่ายใช้จ่ายของลูกค้า จริงๆคุณค่าของบัตรเครดิตเนี่ยเอ่อเราเราก็จะได้ยินอยู่เสมอว่าบัตรเครดิตเนี่ยจริงๆเป็นข้อดีหรือเป็นข้อข้อเสียสำหรับสำหรับการใช้จ่ายพี่พี่เริ่มด้วยด้วยคุณค่าหมายถึงข้อดีก่อนแล้วกันจริงๆบัตรเครดิตเนี่ยมันทำให้เราเกิดความสะดวกสบาย ปลอดภัยคือเนื่องจากว่าเราไม่ต้องพกเงินสดถ้าสมัยก่อนเราจะไปต่างประเทศเราจะไปซื้อของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเราจะต้องพกเงินสดนั่นคือทำให้ไม่มีความสะดวกสบายเวลาบัตรเครดิตเนี่ยมันจริงๆมันคือการที่เราได้ วงเงินขึ้นมาจำนวนหนึ่ง สามารถสามารถใช้วงเงินที่เรามีอยู่เนี่ยในในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ โดยที่เรามีระยะเวลา ใช้คืนอยู่ประมาณ สามสิบ วันหรือ สี่สิบห้า วันแล้วแต่แล้วแต่รอบของแต่ละคน อันนั้นก็จะเป็นเครื่องมือทำให้เกิดสภาพคล่องในการใช้จ่ายมากขึ้น ถ้าเราใช้ให้เป็น เรามีสติและเราเรารู้ว่าบัตรเครดิตเนี่ยมันมันมีประโยชน์ยังไงกับตัวเราเนี่ยในเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆ ทุกวันนี้เวลาเราไปทานอาหารไปใช้จ่ายแล้วเราจ่ายด้วยเงินสดบางทีเราไม่ได้ส่วนลดด้วยซ้ำแต่ถ้าเราใช้จ่ายด้วยบัตรเครดิตเนี่ยเราก็จะได้ไม่ว่าจะเป็นส่วนลด ได้คะแนนสะสมที่เกิดจากการใช้จ่ายทุก ยี่สิบห้า บาทได้ หนึ่ง คะแนน วันดีคืนดีเราสามารถเอาคะแนนเนี้ยมาใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้ มาแลกสินค้าได้ มาแลกตั๋วเครื่องบินได้ อันนั้นคือคือคุณค่าที่ที่มีอยู่ สำคัญก็คือว่าคนที่เป็นผู้ถือบัตรเนี่ยอาจจะต้องมีวินัยนะคะมันจะเริ่มยังไง มันเริ่มตั้งแต่ที่ว่าแน่นอนต้องศึกษารายละเอียดก่อนที่เราจะถือบัตรเครดิต บัตรไหนที่เหมาะกับเรา คือเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์บัตรเครดิตทุกวันนี้มันออกมาหลากหลายมาก ถ้าเราเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยว การที่เรามีบัตรเครดิตบางใบที่มันเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยมันมันเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้เรา ถ้าเราเป็นคนชอบช้อปปิ้งออนไลน์มันก็จะมีจะมีวิธีการใช้อีกแบบหนึ่ง แล้วก็สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเราต้องศึกษารายละเอียดได้ว่าบัตรเครดิตเนี่ยเราจะต้องใช้คืนเมื่อไหร่ เราต้องจำรอบวันที่เราจะต้อง ใช้คืนเพื่อที่จะได้ไม่เกิดดอกเบี้ย สมมติว่าเราได้วงเงินเข้ามา ห้าหมื่น บาทนะคะเราเราต้องมีสติในการที่จะดูว่าเราจะใช้ได้ไม่เกินเท่าไหร่ ช่วงวิกฤตแน่นอนว่าพวกพวกเราผ่านผ่านวิกฤตกันมาในในช่วงโควิดและหลังโควิดนะคะในช่วงนั้นเองเนี่ย ผู้ถือบัตรเราก็มีปัญหา แล้วก็บางคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะเขามองว่าเขามีวงเงินนะคะแต่วงเงินเนี่ยการที่เขาเอาวงเงินนี้ไปเบิกเป็นเป็นเงินสดเพื่อที่จะไปพยุงธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าบางทีเนี่ยอันนี้คำพูดของลูกค้าเองนะคะว่าเขารู้สึกว่าบางทีค่าธรรมเนียมหรือดอกเบี้ยเนี่ยมันที่เขาจ่ายให้เราเนี่ยเทียบกับมูลค่าของธุรกิจเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยผ่านพ้นช่วงนั้นมาได้ กับอีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นเยอะมากๆเนี่ยที่ก็คือว่าเวลาที่มีคนในครอบครัวที่เจ็บป่วย ถึงวันนั้นเนี่ยเราเราไม่รู้หรอกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นแต่การที่เรามีวงเงินในบัตรเครดิตเนี่ยมันช่วยเขาได้เสมอ บางทีเรามีความจำเป็นในชีวิตนะคะเรื่องเรื่องบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เราไม่คาดว่าจะเกิดขึ้น การมีวงเงินในบัตรเครดิตเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นความมั่นคง มันเป็น peace of mind ในในชีวิตอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของพฤติกรรมการใช้จ่ายนะคะพฤติกรรมการใช้จ่ายลูกค้าเราใช้อะไรบ้างนะคะถ้าถ้าที่เราดูมาเนี่ยถ้าดูในแง่ของ volume การใช้การใช้บัตรเครดิตเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยลูกค้าจะใช้ในหมวดของประกัน เพราะว่าประกันเนี่ยวงเงินค่อนข้างใหญ่ เวลาเราจ่ายประกันชีวิตจ่ายประกันสุขภาพนะคะจ่ายประกันทุกทุกสิ่งประกันรถอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ยประกันชีวิตเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยลูกค้าใช้จ่ายในหมวดเติมน้ำมันเป็นเป็นยอดที่ที่ที่ค่อนข้างใหญ่สำสำสำหรับกลุ่มลูกค้าเรา หมวดที่สามสำหรับปีนี้เองเนี่ยจะเป็นหมวดของการท่องเที่ยว หลังจากที่เราเกิดวิกฤตในเรื่องของโรคระบาดมาปีนี้เนี่ยทุกอย่างเริ่มกลับมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเริ่มออกเดินทางท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นหมวดท่องเที่ยวก็จะเป็นเป็นหมวดสำคัญอีกอันหนึ่งที่ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้จ่ายได้ จริงๆเราก็ได้พัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเยอะละพฤติกรรมคนคนไม่อยากคนไม่อยากแตะ คนไม่อยากแตะอะไรเพราะฉะนั้นเราก็พัฒนาเรื่องของ เค ที ซี Mobile ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถแตะจ่ายได้สามารถจ่ายด้วย คิว อาร์ ได้ แล้วก็ลูกค้าเองเนี่ยพอหลังจากที่ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเนี่ยลูกค้ายังมีพฤติกรรมแบบนั้นเป็นกลายเป็น new normal ของลูกค้าว่าโอเคเพราะว่าใช้แบบนี้ก็สะดวกดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าเราเนี่ย register อยู่บน เค ที ซี Mobile นะคะนั่นแปลว่าพฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนแล้วจริงๆเป็นทุกๆวัยไม่ไม่ใช่เฉพาะเป็นเด็กรุ่นใหม่รุ่นเราเองนะเราทุกวันนี้ถ้าเกิดเราไปไหนเนี่ย บางทีกระเป๋าสตางค์เราลืมไว้ที่บ้านได้นะคะแต่ว่ามือถือเนี่ยเราลืมไม่ได้เพราะว่าบางทีบีเนี่ยเป็นบ่อยมากเลยก็คือว่าไม่ไม่ได้กระเป๋าสตางค์มาก็สามารถใช้ใช้บัตรเครดิตชำระ ค่าใช้จ่ายต่างๆที่ที่เราจะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ จริงๆในกลุ่มบัตรเครดิตเราทั้งทั้ง สองจุดหก ล้านสมาชิกเนี่ยเราก็มีการแบ่งกลุ่มลูกค้าเป็น segment นะคะมีกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็นต้นไปจนไปถึงลูกค้าที่เป็นกลุ่มบนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำการตลาดบัตรเครดิตเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่ากลุ่มลูกค้าในแต่ละกลุ่มเนี่ยมีความต้องการในเรื่องไหนบ้างและอะไรที่จะตอบโจทย์ลูกค้าเราได้เราก็พยายามที่จะจัดหาในเรื่องของสิทธิประโยชน์ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายในขณะเดียวกันเราก็จะมุ่งพัฒนาในเรื่องของ Product ของเราเนี่ยให้ตอบโจทย์พฤติกรรมการการใช้จ่ายที่มันเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอการมีบัตรเครดิต ใหม่ๆที่เราร่วมกับพันธมิตรนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มโรงพยาบาลหรือรวมไปถึงการพัฒนา Product ของเราให้ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างเมื่อกี้ที่พี่เล่าให้ฟังเรื่องของ เค ที ซี Mobile เป็นอันหนึ่งที่ที่เราปรับปรุงตลอดเวลาในฝั่งของการทำการตลาดเนี่ยเราต้องการให้บัตร เค ที ซี เนี่ยกลายเป็น default card ของลูกค้า default card แปลว่าอะไร default card แปลว่าเป็นบัตรเครดิตที่ เขาเขาจะใช้กับมันได้ทุกๆวันเขาจะหยิบมันขึ้นมาใช้บ่อยที่สุด อันนี้คือกลายเป็น default ค่ะไม่ว่าไม่ว่าอันนั้นจะมีโปรโมชั่นหรือไม่มีโปรโมชั่นถ้าลูกค้าใช้บัตรเราแล้วลูกค้ารู้สึกปลอดภัยลูกค้ารู้สึกว่าสะดวกรู้สึกว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรเนี่ยเขาสามารถโทรมาหา call center ของเราแล้วมีคำตอบให้เขาเสมอ นะคะอันนั้นคือ mission ของของบริษัทบัตรกรุงไทย